ภาวะนอนไม่หลับถ้าไม่อยากใช้ยาแก้ปัญหายังไง เดี๋ยวเราไปฟังกันนะครับ ผมหมอซีนะครับ จะมาแชร์ความรู้ที่บางคนอาจจะยังไม่รู้ สาเหตุสำคัญที่ทำให้คนยุคนี้นอนไม่หลับ คือภาวะต่อมหมวกไตล้า เกิดจากความเครียดทั้งทางด้านจิตใจและด้านกายภาพ เช่นการไม่กินข้าวเช้า หรือว่าการกินของหวานน้ำตาล จะกระตุ้นต่อมหมวกไตให้หลั่งฮอร์โมนความเครียดหรือฮอร์โมนคอร์ติซอลจนทำให้เกิดภาวะต่อมหมวกไตล้า จะมีอาการตอนเช้าตื่นยากแต่ดึกๆจะนอนไม่หลับ ไม่รู้สึกง่วงในเวลาดึก แต่ระหว่างวันจะรู้สึกง่วงไม่สดชื่น ติดชา ติดกาแฟ อยากกินของหวานๆน้ำตาลนะครับ ได้กินแล้วจะรู้สึกสดชื่น รู้สึกฟินแล้วอยากกินอีก จะป่วยง่าย แพ้ง่าย เป็นโรคภูมิแพ้ ฮอร์โมนเพศจะไม่สมดุล ถ้าเป็นผู้หญิงก็จะมีอาการปวดประจำเดือน อารมณ์แปรปรวน ผิวพรรณไม่เปล่งปลั่ง ถ้าเป็นผู้ชายก็จะมีอาการเสื่อมสมรรถภาพทางเพศ ถ้ามีอาการภาวะต่อมหมวกไตล้า อาจจะเป็นต้นเหตุที่ทำให้เกิดภาวะนอนไม่หลับ ควรจะแก้ที่ต้นเหตุของภาวะต่อมหมวกไตล้า ใครยังไม่ได้ดูวิดีโอ 3 อาการภาวะต่อมหมวกไตล้า แก้ยังไงให้สดชื่นตลอดทั้งปี อย่าลืมย้อนกลับไปดูนะครับ หมออธิบายวิธีการแก้ไขเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้ว หลายคนไม่อยากใช้ยานอนหลับ เพราะช่วงแรกกินแล้วจะนอนหลับได้ดี แต่กินยาไปเรื่อยๆ ขนาดเท่าเดิมจะนอนไม่หลับ ทำให้ต้องเพิ่มโดสมากขึ้นไปเรื่อยๆ แนะนำให้แก้ที่ต้นเหตุ ภาวะต่อมหมวกไตล้า ปรับสิ่งแวดล้อมในการนอน เลือกวิตามินเสริมนะครับ แล้วค่อยๆลดปริมาณการใช้ยานอนหลับลงเรื่อยๆ วิตามินที่ช่วยเสริมการนอนหลับตัวที่1นะครับ คือเมลาโทนิน แบบอมใต้ลิ้นจะเหมาะสำหรับคนที่หลับได้ยากในช่วงเริ่มต้น ส่วนแบบกลืนจะเหมาะสำหรับคนที่นอนแล้วตื่นขึ้นมากลางดึก ตัวที่2คือ 5-HTP แนะนำสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องซึมเศร้า เพราะว่า 5-HTP เป็นสารตั้งต้นในการสร้างซีโรโทนินที่ช่วยทำให้เรามีความสุข และซีโรโทนินก็จะเปลี่ยนเป็นเมลาโทนินที่ทำให้เราหลับได้ดีขึ้น ตัวที่3คือแมกนีเซียม ช่วยคลายกล้ามเนื้อทำให้เรารู้สึกผ่อนคลาย ตัวที่4คือวิตามิน B6 เป็นโคเอนไซม์สำคัญในการสร้างซีโรโทนิน ตัวที่5 ฟอสฟาติดิลเซอรีน เหมาะสำหรับคนที่ง่วงตอนกลางวัน แต่สมองแล่นช่วงตอนกลางคืน ตัวที่6 กาบาช่วยลดความวิตกกังวลและภาวะ anxiety ใครที่คิดว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์ ช่วยคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้หมอด้วยนะครับ หมอจะทำวิดีโอความรู้อื่นๆเพิ่มเติมให้อีก และฝากแชร์ต่อให้เพื่อนๆที่อาจจะยังไม่รู้เรื่องนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ